ครับก็จะมาลองยันม่า3สูบนะครับ รุ่นยอดนิยมนะครับ ตัวนี้ 3TNA 68 15 แรงนะครับผม ดูครับคัดสภาพเครื่องเปอร์เซ็นต์นางฟ้าให้ลูกค้าเลยนะครับ นี่ท่อดำๆน็อตเลื่อมๆเราคัดเกรดคุณภาพให้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงครับท่านลูกค้าสบายใจได้ นี่ปั๊มน้ำแน่นๆรองน้ำให้ทุกตัว น้ำมันปล่อยไหลลงอย่างนี้นะครับ เครื่องดีต้องเร่งได้ปกตินะครับเอา ฟังเสียงเลยครับ โอ้โห อย่างนิ่มเลยครับ เดี๋ยวเร่งให้ดูครับ เดี๋ยวเร่งให้ดู โอ้ยังไม่ดูเลยครับ นี่ดูท่อระบายครับ ลมดันยังไม่มีนะครับนี่โอ้สุดยอดครับ เดี๋ยวเร่งให้อีกทีนึง ติดมือครับเร่งติดมือเดี๋ยว เอา ไม่ต้องถามหารวมนะครับลมดันยังไม่มีเลยเนี่ยโอเค ลูกนี้จะมีขาดับตัวหนึ่งนะครับนี่ขาคันเร่งอันนี้ขาดับ ดูนะครับเวลาดับแรงอัดแรงเหวี่ยงดีครับแจ๋วครับ